ประวัติความเป็นมาของวัดเจริญราษฎร์บำรุงนั้น พระอาจารย์เวียนบอกว่า ชาวบ้านมักเรียกว่าวัดหนองพงนก มากกว่าวัดเจริญราษฎร์บำรุง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งวัดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2518 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2534 เขตวิสุงคามสีมากว้าง 40 เมตร ยาว 60 เมตร มีที่ดินตั้งวัดประมาณ 39 ไร่ 1 งาน 9 ตารางวา การก่อสร้างและริเริ่มสร้างวัดโดยผู้ใหญ่ เจริญ เล้าอรุณ เป็นผู้ยกที่ดินให้สร้างวัดเมื่อปี 2518 เมื่อพิจารณาพื้นที่ตรงจุดนี้เห็นว่าเหมาะแก่การสร้างวัด เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ดังนั้นจึงดำเนินก่อตั้งโดยได้รับการสนับสนุนร่วมกันบริจาคทรัพย์สร้างกุฏิ ศาลาการเปรียญ ศาลาอเนกประสงค์ ไฟฟ้าประปา เมรุ โรงครัว วิหารและอุโบสถ สร้างเมื่อ พ.ศ. 2543 กว้าง 7 เมตร ยาว 21 เมตร โครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก ลักษณะทรงไทย สิ้นงบประมาณ 3 ล้านบาทเศษ โดยอาศัยแรงศรัทธาของคณะผู้มีศรัทธาร่วมด้วยช่วยกัน จนกระทั่งเกือบจะสมบูรณ์ สาเหตุที่มีนามว่าวัดเจริญราษฎร์บำรุง เพราะเอาชื่อของผู้บริจาคที่ดินให้วัด และการร่วมกันบำรุงรักษาวัดของราษฎร จึงเอาสองประโยคนี้รวมกันเป็นชื่อ วัดเจริญราษฎร์บำรุง เห็นได้จากเวลาวัดจัดงานบุญจะได้รับการร่วมมือความสามัคคีจากราษฎรเป็นส่วนมาก โดยมีเจ้าอาวาสปกครองก่อนหน้านี้สองรูปคือ 1 พระอธิการแหวน โกสโร และ 2 พระปลัดสมยศ ธัมโรโส หลวงพ่อมงคลนิมิต เป็นพระพุทธรูปศิลาแกะสลักทั้งองค์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่นับถือของชาวบ้านหนองพงนกและชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง หลวงพ่อมงคลนิมิตเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ตามประวัติความเป็นมาในการสร้างหลวงพ่อมงคลนิมิตนี้ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย ซึ่งถ้านับอายุปัจจุบันก็ประมาณ 400 กว่าปี และไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นคนสร้าง แต่ถูกค้นพบณ วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จึงอัญเชิญมาประดิษฐานณวัดเจริญราษฎร์บำรุงเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2514